th
รูมสเปรย์3กลิ่นจาก Voice ขนาด 100 มิลลิลิตร ขวดเรียบหรู นำเข้าจากอังกฤษ You are enough รูมสเปรย์เพื่อความผ่อนคลาย เหมือนอยู่ในสปา Your Love กลิ่นกุหลาบแห่งความรัก You are not alone ให้ความรู้สึกโปร่งสบาย คลายความเครียด คุณไม่ได้อยู่ลำพัง เพราะเราจะเป็นพลังที่คอยสนับสนุนคุณ ราคาขวดละ 690 บาท พิเศษ 3 ขวด 1,990 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับใน WakeUpThailand นะครับของทาง Voice TV นะครับเรามาดูกันที่ข่าวของพลเอกประยุทธ์หน่อยนะฮะพลเอกประยุทธ์วันนี้เนี่ยไปเป็นประธานเปิดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่1นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล งานนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ก่อนฟ้องและหนี้หลังมีคำพิพากษานะครับ แต่ว่างานนี้เนี่ยนะฮะนักข่าวเนี่ยกระซิบมาบอกว่า ดูท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีลักษณะหงุดหงิด ในระหว่างพูดเนี่ย บางครั้งก็อยู่ๆก็เสียงดังขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คงจะเครียด
เครียดเรื่องอะไรอะครับ
ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวเรามาดูใจความในเนื้อหาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ารัฐนายกเนี่ยออกมาพูดว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางแต่วันนี้เจอโควิด -19 แม้ว่าไม่มีสถานการณ์โควิดรัฐบาลก็ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวในโลกที่พบปัญหานี้ขอให้มองทั้งภายในภายนอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตนไม่สามารถจะช่วยอะไร หลายอย่างได้สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเดี๋ยวผมจะสกิมนะฮะ ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยไม่ได้เลวร้ายไปกว่าประเทศอื่นจึงขอความร่วมมืออย่าพูดให้เกิดความเลวร้ายค่าใช้จ่ายต่างๆแน่นอนว่ารัฐบาลต้องดูแลอยู่แล้วเพราะเป็นหน้าที่แต่ถ้าเราช่วยกันจะไม่ดีกว่าหรือ นะครับขณะเดียวกันก็พูดถึงการแก้ไขปัญหาความยากจนหลายรัฐบาลไม่ใช่แค่คิดแต่ตนก็ให้นโยบายแปลว่าต้องแก้ไขจากปัญหาต้นทางกลางทางและปลายทาง โอเคก็จะเป็นลักษณะของการพูด in general นะครับพูดภาพกว้างๆแล้วก็บอกต่อว่ามาส่วนไฮไลท์นะฮะ เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีกล่าวตอนหนึ่งนะครับว่าเราต้องกลับมาดูสิ่งเก่าๆหนี้สินปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำปัญหาเหล่านี้มักจะมีปัญหาทุกครั้งตนไม่ทราบว่าสาเหตุคืออะไร ต้องกลับไปอยู่วังวนเดิมๆเพราะง่ายต่อการสร้างความชื่นชอบส่วนตัวทางการเมืองหรือไม่ขออย่าทำร้ายประเทศไทย แล้วก็พูดนะฮะว่าตนเนี่ยเครียดทุกเช้าสิ่งที่ตนพูดคือต้องพูดเสียบ้างถึงแม้ว่าใครจะให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติตนตนไม่ชอบคำพูดว่าโว พวกนักข่าวที่ชอบไปพาดหัวโวนะหรือผมพูดเนี่ยไม่ได้นะฮะ
ครับ
อะไรที่ดีชี้แจงออกมาแต่หาว่าโวก็โวคืออะไรขี้โบขี้คุยหรืออย่างไร
เออ
เมื่อตนชี้แจงก็ฟังเสียบ้างไม่เคยมีประเทศไหนที่สื่อไม่เคยให้เกียรติผู้นำประเทศขนาดนี้
ครับ
ก่อนจะหันไปพูดกับพระสงฆ์ด้านหน้าว่าตนขออนุโมทนาสาธุและกำลังใช้ธรรมะข่มใจอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ ในงานนี้กันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไม่ว่าจะเป็น นักวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นต่างๆที่ทุกคนบอกรัฐบาลเป็นเงินของรัฐบาลของรัฐบาลต้องใช้เอามาใช้ได้ไปดูกฎหมายศึกษาด้วยคนบางคนเนี่ยพูดแต่ปาก แล้วบางคนก็เชื่อเขาไป อย่าไปเชื่อเขาครับ ถ้ามันง่ายกว่านั้นนะมันทำมานานแล้ว มันทำได้มานานแล้ว มันไม่มีต้องหนีคดีติดคุกหรอกครับ เราได้ทำสิ่งใหม่มามากมายเราต้องกลับมาดูสิ่งเก่าๆคือปัญหาหนี้สิน ปัญหาความยากจนปัญหาความเหลื่อมล้ำ แต่สิ่งนี้มักจะมีปัญหาทุกครั้ง กับการทำงานในแนวใหม่ ผมไม่ทราบเลยเหตุผลคืออะไร ต้องการทุกกลับไปอยู่วังเดิมหรือเปล่า เพื่อง่ายต่อการที่จะสร้างความชื่นชอบส่วนตัว ทางการเมืองหรือเปล่า อย่าทำร้ายประชาชนอีกต่อไปเลยครับถึงแม้ว่าใครจะให้เกียรติผมให้เกียรติผม ผมไม่ชอบคำพูดว่าโว อะไรดีๆออกมาพอเขาชี้แจงว่าวันนี้มันมีสถิติอย่างนี้ รัฐบาลโว โวคืออะไร คือไอ้ขี้โม้ขี้คุยไง เขาพูดเขาชี้แจงฟังเขาสิไม่เคยมีประเทศไหนที่สื่อไม่ให้เกียรติผู้นำแบบประเทศนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว อนุโมทนาสาธุครับ นี่ผมกำลังใช้ธรรมะอยู่นะครับท่าน
คือเหมือนท่านมีระบบกลไกในตัวเองนะว่าถ้าขึ้นเกินปุ๊บแล้วมันตัดบทขึ้นมา
อืม
คุณวิตัวชี้วัฒน์
แล้วก็เรียกว่านี่กำลังใช้ธรรมะนะการระงับอารมณ์
ครับ
ใช่ธรรมะ
เรียกว่าใช้ธรรมะ
ครับ
เป็นผลจากการอ่านววชิรัตน์เมธี
เคยแนะนำใช่ไหม
เลยเป็นแบบนี้ ต้องอ่าน
ไปอารมณ์เสียอะไรมาเนี่ย
นั่นดิแล้วท่านพูดไม่เคยเห็นสื่อ
เดี๋ยวผมก็
ประเทศไหนแย่เท่าประเทศนี้
เสิร์ชหน่อยว่าข่าวไหนวันนี้ที่ไปขึ้นว่านายกโว
เอากาแฟโอกาแฟสีเขียวมาประยุทธ์มาหยิบสีเขียวมาคือถ้า
อ่ะ
คือคนเราหงุดหงิดตอนเช้าๆเนี่ยปัญหาหลักๆคือการขับถ่าย จริงๆ
จริงๆไม่ได้กินกาแฟก็หงุดหงิดด้วย
ไม่ได้กินกาแฟก็หงุดหงิดแต่ผมว่าวัยขนาดนี้
ไม่ได้กินกาแฟก็หงุดหงิดแล้ว คนที่ติดกาแฟน่ะ
ไม่น่าจะหงุดหงิดเพราะไม่ได้ขับถ่ายเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับคุณโบ้ตัวนี้กาแฟตัวนี้ดีนะครับช่วยการขับถ่ายทีมประยุทธ์ช่วยซื้อให้ประยุทธ์หน่อยนะครับ กาแฟ Voice TV ตัวนี้นะครับซองถุงเท่าไหร่นะคุณชูวัฒน์
140
149 บาท
149 บาทนะครับก็10 ซองนะ 3 in 1 ลองซื้อ
กินเคย กินแต่กินฟรีนะสิ ซื้อกินบ้าง 149บาท
กินฟรีก็ยังไม่เคยได้กินเลยครับ <laughs> แย่ก็อีกนะครับเอาไปให้พลเอกประยุทธ์กินนะครับจะได้หมดปัญหาเรื่องการขับถ่ายแล้วหงุดหงิด
ข้อความไม่ทันได้ถึงพลเอกประยุทธ์ทะเลาะกันก่อน
หรือไม่แบบโบไม่ได้อาบน้ำเปล่า
เดี๋ยวโดนฟ้องนะ
ทำไมอ่ะ
เอานี่ฮะสเปรย์
อ๋อสเปรย์
โอเคครับ
แอลกอฮอล์ไปฉีด
สเปรย์
เอามีอะไรไหมฮะหรือว่า
สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดมือเนี่ยมันก็หอมแล้ว
สบู่
เพื่อนครม.ไม่ได้มีใครแปรงฟันแล้วมาประชุมตอนเช้านะครับซื้อยาสีฟันไปพลเอกประยุทธ์แจกในคณะรัฐมนตรี นะครับหมดปัญหารัฐมนตรีกินปากแรง
ครับ
ประชุมครม.สดชื่น อยากจะมาประชุมกันทุกวัน
เอาให้โดนอีกสักเรื่องไม่เข็ด
ครับ
เดี๋ยวท่านได้ไปทุกเช้านะ
แต่เราก็ไม่ต้องวิจารณ์อะไรนายกเนอะ
ก็
มันมีสุภาษิตไทยสำเนียงสอบภาษา
คือ และกริยาสออะไรอาจารย์
ไม่ทราบเดี๋ยวโดนอีก20 ล้าน
โอเคครับ
ไม่รู้แต่ว่าผมแค่ตั้งข้อสงสัยว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่สื่อไทยไม่ให้เกียรตินะไม่ให้เกียรติผู้นำเนี่ย
ครับ ที่สื่อไม่ให้เกียรติผู้นำอย่างนี้
นายกอ่านภาษายูเครนออกปะ นายกอ่านภาษาจีนออกเหรอแล้วรู้ได้ไงในโลกไม่ด่า
ผมว่านะแค่ท่านเปิด YouTube แล้วไปดูเอาแค่สมัยทรัมป์กับสื่อตอนนั้นเนี่ย
อ่า
แค่นั้นพอไม่ต้องฟังออกไม่ต้องฟังออกก็ได้ไม่ต้องฟังออกแค่ดูกริยา
ก็ภาษาอังกฤษก็อาจจะอ่านไม่อาจคือเนื่องจากมันเป็นศัพท์ที่แบบโวมันมีสำเนียงไง
อืม
อ๋อ
มันก็อาจจะท่านไม่รู้อ่ะแล้วท่านรู้ได้ยังไงมาพูดว่าไม่มีประเทศไหนอ่ะ
ครับ
อืม
คุณท่านรู้ได้ยังไง
แต่ว่าจะไม่ให้ใช้คำว่าโวให้ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ก็ให้ใช่ตรงไปตรงมาไงนายกอาจจะบอกว่าทำไมไม่ตรงไปตรงมาด่าไปเลยขี้โม้
โม อ่า
อืมเพราะว่าอย่างบอกคนจนจะหมดจากประเทศเนี่ยบอกมากี่ปีแล้วอะ บอกคนจนจะหมดจากประเทศแต่ทำทีไรตัวเลขบัตรคนจนคนรับบัตรคนจนเพิ่มอย่างเงี้ย
แล้วโทษ
เอาแล้วอย่างค่าแรง420 บาทไม่ขึ้นเนี่ยไม่ให้เรียกว่าโวเรียกว่าอะไรอะ หลอกเหรอหลอกมันหนักกว่าโวอีกนะ ใช่ไหมจะให้ใช้คำว่าโวเนี่ยคือคำที่เบาแล้วเวลาสื่อพูดถึงผู้นำประเทศหรือนักการเมืองที่ไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยคำว่าโวเบาที่สุดแล้ว
ครับ อ่า ก็คือท่าน
ไม่ให้ใช้คำว่าโวให้ใช้คำว่าโมโกหกต้มตุ๋นหลอกลวง
นักข่าวไม่สามารถถามได้เหมือนอาจารย์ศิโรตม์ไง
มัน อืม
พอนักข่าวจะถามท่านก็
หงุดหงิด
หงุดหงิด
อืม
เนี่ย
แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นะความยากจนความเหลื่อมล้ำกลับไปวงวังวนเดิมๆ
อืมอืม
ครับ
พูดเรื่องว่าชอบทำนโยบายหาเสียงอะไรกลับไปวังวนโ
อืม
อืม
ทษทีฮะคนละครึ่งคุณเนี่ยเฟส 4แล้ว
อืม
บัตรคนจนคุณเนี่ยกี่ปีแล้ว
อืม
คนยังจนเพิ่มขึ้นด้วย
คนมากขึ้น เพิ่มขึ้น
อืม นั่นแหละ
แล้วท่านก็บอกว่าแล้วอย่ามาพูดว่าโควิดเพราะโควิดประเทศไทยเราทำได้ดีกว่าที่อื่น
เอาเถอะครับ
นะครับแต่ว่าในนี้ในเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาเขียนนะฮะว่าระหว่างที่นายกรัฐมนตรีถ่ายรูปหมู่นะฮะ
ครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ขึ้นอีกเหรอครับ
ตะคอกใส่สื่อฮะว่าไม่ให้สัมภาษณ์
เอาอีกแล้วเหรอเอ๊ะ อืม
และเมื่อผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงแนวทางการช่วยเหลือคนไทยในยูเครน
อืม
นายกรัฐมนตรีได้หันมาตอบว่ารู้ทุกเรื่องก่อนที่จะลงบันไดเลื่อนและเดินทางกลับนะฮะอันนี้เขียนไว้อย่างนี้นะฮะ
เป็นอะไรของเขาอะ
แล้วก็บอกว่าการ พูดในครั้งนี้เนี่ยนายกจะใช้เสียงดังเป็นระยะ
อืม
ไม่ทราบว่าท่านไปเครียดเรื่องอะไรมา
อืม เอาพูดจริงๆเนี่ยคือผมได้ยินว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงพลเอกประยุทธ์นะครับแต่ว่ามันเหมือนกับในโลกมันมีโรคบางประเภทใช่ไหมที่ทำให้คนที่เป็นแล้วเขาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะ
ครับ
แล้วต้องรักษาตัวกับหมอนะอันนี้ไม่ได้พาดพิงหรอกครับแต่ว่ามันมีโรคแบบนี้อยู่จริงๆใช่ไหมคุณเอกวรัญยูที่แบบบางคนจะอารมณ์ขึ้นง่ายลงง่ายเกรี้ยวกราดง่ายโมโหง่าย
มันมี ครับ บางคนขยิบตาบางคน พูดเยอะบางคนโมโหมันมีอย่างนี้ฮะมันมีโรคพวกนี้
เออใช่ไหมคือโรคแบบนี้ถ้าเป็นก็ควรจะไปหาหมอรักษาเนาะ
ครับครับ
แต่ไม่ได้ว่านายกเป็นนะครับไม่ใช่นะครับแต่ว่าผม
ใช่ใช่
เห็นแล้ว
in general นี่อาจารย์พูดถึง in general
ทั่วๆไปว่าเออถ้าใครเป็นคนที่แบบอาการแบบ โมโหง่ายอารมณ์แปรปรวนขึ้นลงเกรี้ยวกราดไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยถ้าใครเป็นญาติพี่น้องเนี่ยน่าจะพาไปหาหมอ
เอ๊ะ
ตรวจดูฮะแล้วก็กินยา
ครับ
ทางการแพทย์ช่วยไป
มันมีอาการอย่างเช่นเนี่ย menopause เนี่ยผู้ชายเขาก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
วัยทอง
ใบทองเนี่ยฮะ
คุณชวัฒน์เป็นไหมครับเมโนพอสผู้ชายเป็นยังไง
ไม่เป็นฮะ
ไม่เป็นนะฮะ
ก็เป็นมนุษย์ทุกวันนี่แหละฮะ
ยังไม่วัยทองเนาะ
ผมก็เป็นมนุษย์ทุกวันแหละมี
ยังวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่
ปกติแต่ว่าแต่เป็นนายกเนี่ยคุณจะไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไปนะฮะคุณก็
อ่า
อืม
ต้อง วางตัวเป็นกลางวางอารมณ์เป็นกลางเพราะคุณต้องตอบกับเจ้าของประเทศ
อืม อืมอืม
ถูก
ใช่ไหม
ใช่
คุณจะมาอารมณ์ส่งอารมณ์เสียกับใส่สื่อได้ไงสื่อก็ตั้งคำถามที่ผ่านมาเนี่ยคุณขว้างกล้วยใส่สื่อคุณ
อืม อืม
ขู่จะขว้างโพเดียมเนี่ยให้เกียรติสื่อเหรอ
ฉีดสเปรย์ใส่หน้าสื่อ
อืม
คุณให้เกียรติสื่อเหรอ
เออ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อเขาให้เกียรติคุณขนาดนี้แล้วก็ถึงไม่โวยวายไม่อะไรมากมายอ่ะ
อืม
อืม
ปกติเขาไม่ทำงานกับนายกแบบนี้แล้ว
คือ คือถ้าเป็นนายกคนอื่นทำแบบนี้กับประชาชนเนี่ยเรา
อืม โดนสื่อด่าเละแล้วเนี่ย
จะเห็นสมาคมนักข่าวออกมาแถลงแล้วอย่างนี้แล้วว่าผู้นำประเทศคนนี้ก็ไม่เคยให้เกียรติประชาชนเหมือนกัน
ครับ เออแต่ทำไมท่านนายกถึงยัง
คืองี้ผมคิดว่างี้วันนี้มันเป็นเรื่องหนี้ใช่ไหม
ใช่
ผมก็พยายามเสิร์ชคำว่าโวใน Google
อ่า
เออ
ก็พบว่าเมื่อ7วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับหนี้ด้วย
ฮะ
อืม
เพราะมันมีพาดหัวข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
อืม
นายกโวเจ้าหนี้ปลื้มกวักมือเรียกกู้เพิ่ม เนี่ยเป็นข่าวนี้แหละ
มันก็ดู มันก็ดูโวจริงๆเนี่ยข่าวอะไรอะ
ก็มันโวปะล่ะ
เจ้านี่ปลื้มขอให้กู้เพิ่ม
อ๋อ เดี๋ยวผมดูหน่อยครับผมดูหน่อย
เอ่ยชื่อสำนักข่าวได้แต่ว่ามันก็เราก็ไม่รู้ว่านายกหมายถึงอะไรนะก็เลยไม่อยากจะเอ่ยชื่อเอาเป็นว่าข่าวนี้แหละในรอบ7วันแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้ซึ่งเป็นเวทีที่นายกไปพูดจริงๆ
อ๋อมันมีหลายเจ้าดิพี่ชิวัตรอย่างเช่นแบบประยุทธ์โวไทยไม่เหมือนใครในโลกเจ้าหนี้ปลื้มกวักมือกู้เพิ่ม
อ๋อ มันก็ข่าวมันก็ตลกจริง
หรือว่า หรือว่า ธนกรโวนายกแจงซักฟอกได้หมดโอเคโอเคมันมีหลายเรื่องอ๋อแต่ใช้คำว่าโวหมด
ๆผมว่าเขาใช้ถูกแล้วครับ เป็นลูกหนี้แล้วยังมาโม้ว่าเจ้าหนี้ชอบใจผมมากที่ผมเป็นลูกหนี้ขอให้ช่วยกู้เพิ่ม
โอเคอันนี้ก็เป็นประเด็นของนายกรัฐมนตรีนะผมว่าเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดมาเพิ่มนะฮะ
เออตลกดีครับ
มาที่ตัวเลขของโควิดหน่อยฮะวันนี้เนี่ยตัวเลขประจำ
ครับ
วันเนี่ยนะฮะถือว่าขึ้นไปหลัก
เป็นไงฮะ
24,000 แล้วนะฮะ
เฮ้ยเราทำได้ดีกว่าประเทศอื่นเยอะ
24,932 รายวันนี้ที่ติดเชื้อรายใหม่
ATK ล่ะ
รวม ATK 20,000 กว่า
ATK เนี่ยนะฮะ
ATK 22,000 ฮะรวมแล้วก็
ก็รวม
46,000 พอๆกับเมื่อวาน
46,000 46,000 47,000 ประมาณนั้น
เราทำได้ดีกว่าประเทศอื่นไม่ใช่เหรอครับคุณชูวัฒน์เสียตู่เขาบอกอย่างนั้นนะครับ
ก็มัน
ก็ถ้าเปรียบเทียบแล้ว
ก็มีหลายประเทศที่ดีกับเราไหม
ตอนนี้อาเซียนมันขึ้นไง
อ่า
เออ
ทั้งสิงคโปร์เกาหลีฮ่องกงอะไรทั้งหมดในแถบเนี้ย
ฮะ
ครับ
ฮะ
มันตัวเลขมันขึ้นกว่าเราขึ้นกว่าเรา
ฮะ
อืม
ครับ
ทำได้ดีกว่ามัน ยังไม่รู้ให้ดูไปก่อนเราเพิ่งเริ่ม
ผมว่า มันต้องเปรียบเทียบไหนมันก็มีประเทศที่ทำได้ดีกับเราแล้วเราก็ทำได้ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
นะมันจะพูดโดยรวมอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะแต่ว่า
แต่ว่าเขาก็จะเป็นคนแบบนี้นะเวลาวิจารณ์เศรษฐกิจไทยเขาก็จะบอกว่าเราก็ดีกว่าประเทศอื่นตั้งเยอะ
อันนี้ทั้งนี้ก็มีโอเคก็เข้าใจได้
คือถ้าเป็นอย่างนี้ยก็คือวิจารณ์เขาไม่ได้ยกเว้นประเทศไทยจะเป็นประเทศลังท้ายที่โหลถึงจะค่อยวิจารณ์เขาได้
ครับ
คือต้องโหลจริงๆคือไม่มีใครที่แบบแย่กว่าเราแล้วเราถึงจะวิจารณ์เขาได้ถ้าเป็นแบบนั้น
เออ
ไม่หรอกถึงตอนนั้นวิจารณ์เขาก็จะมีเหตุผลอื่นๆอ่ะเช่น
เออ
อืม
เอาก็เดือดร้อนก็ใช่เราที่โหลแล้วไงคนอื่นเขาดีกว่าเราปะล่ะเขาเดือดร้อนปะล่ะเขาเดือดร้อนเราก็ไม่เดือดร้อนคุณเดือดร้อนอะไรอ่ะ
อืม อ่า
เดือดร้อนกันหมดนี่คุณเดือดร้อนอะไร
<laughs> นี่เริ่มเหมือนแล้ว
เนี่ยมันก็มีวิธีวาทกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเหมือน <laughs> เริ่มเหมือน
มันจะมีวาทะแบบ
ดูบ่อยเริ่มเหมือนแล้วพี่ชูวัฒน์
หิ้วไปเรื่อยอ่ะ
ครับ
อืมอืม
ครับโอเคแต่ว่าวันนี้ผู้เสียชีวิตมีเพิ่มนะฮะ41ราย
ครับ
โอ้นิวไฮ
วันนี้ เยอะนะวันนี้เยอะ41รายปกติอยู่ที่20นะฮะแล้วก็ผู้หายป่วย
นิวไฮนิวไฮ
15,774 รายนะครับ
ครับ ครับ
ประเด็น
ครับแต่ว่าตัวเลขของสาธารณสุขเมื่อวานนี้ชัดเจนมากนะฮะว่าผู้สูงอายุเนี่ยที่ไม่ฉีดวัคซีนนะฮะ
ฮะ ว่าอะไรฮะ
อืม
เสียชีวิตเนี่ย41 เท่านะครับ
อืม
ของคนที่ฉีดวัคซีน
อืม
อื
ตอนนี้การฉีดวัคซีนเข็ม3เนี่ย
ม
booster dose เนี่ยเขาเปรียบเทียบเลยนะเขามีเปรียบเทียบเข็ม1เข็ม2เข็ม3เลย
อืม
ว่าไงฮะ
และผู้สูงอายุอายุเท่าไหร่เขาเปรียบเทียบหมดนะฮะไปดูรายละเอียดแต่พอดีไม่มีอยู่กับมือนะ
อืมอืม
ฮะ
41 เท่าแล้วก็ฉีดวัคซีนเข็ม3เนี่ย
อืม
booster dose เนี่ยนะฮะมันเพียงแค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
อ๋อที่คนที่รับการฉีดนะ
มันน้อยมากแล้ว
ผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
อ๋อ
ตอนนี้เขาจะเดินเข้าชุมชนนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะทำได้จริงขนาดไหนแต่ว่า
อืมอืมอืม
ต้องบอกกับทางบ้านว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าพอแล้วเข็ม 2เข็ม3เขาก็เสี่ยงอ่ะแต่ละเข็มมันก็เสี่ยงอ่ะกว่าจะลากไปได้แต่ว่าเข็ม3เนี่ยมันได้ประสิทธิผลจริงๆแล้วตัวเลขมันชัดเจนมาก
อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม
อ๋อเขามีตัวเลขออกมาให้เปิดเลยใช่ไหม
ของการติดเชื้อโอมิครอนคราวนี้
อืมอืมอืม
ว่าถ้าติดเชื้อแล้วอัตราเสียชีวิตของเข็ม2กับเข็ม3ต่างกันเยอะ
ใช่ใช่
อืมอืมแล้วบางทีผู้ใหญ่จะแบบชอบพูดแบบเนี้ยว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกอยู่ในโลกมานานแล้ว
นะครับ ใช่ใช่
ติดไม่เป็นไรหรอก
ใช่
พร้อมแล้วตายก็ไม่เป็นไร
ผู้หลักผู้ใหญ่ทางผมก็พูดประมาณนี้
จะชอบพูดแบบนี้กันแต่ถึงเวลาเป็นจริงๆเราต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่พูดไง
ใช่ มันไม่ มันไม่คุ้มค่ามัน
ท่านอาจจะต้องโดนเจาะคอนอนอยู่บนเตียง3
อ่า
เดือนเป็นมนุษย์ผักอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่พูดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรอยู่มานานแล้วพร้อมจะตาย
ถูก
ถึงเวลาเนี่ยมันต้องทำอะไรเยอะนอนเจาะคอ3 เดือนนอนลม ท่อช่วยหายใจ3 เดือนเอาอะไรแยงเข้าจะไปจมูก3 เดือน
อืมคือ
มันไม่สนุกนะครับ
เหมือนผมไม่รู้ว่าเขาไปรับข่าวสารจากฝั่งไหนมานะ แต่เขาก็ยังมีกลุ่มคนที่
อืม
ไม่เชื่อมั่นในตัวของวัคซีน
อืม
เข็ม3 4อยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
โอเคแต่ว่าทางด้านของสาธารณสุขนะครับออกมาบอกว่าจะเลิกแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้ออีก4เดือนนะครับโดย ชี้ว่ามันจะกลายเป็นโรคโควิดซึ่งจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะไม่มีการรายงานอย่างนั้นแหละฮะ
อืม ครับ
อีก4 เดือนอีก 4
4 เดือน
อีกสี่เดือน
เดือนก็โอเคก็เป็นเวลาที่เหมาะสมฮะ
ใช่
อืม
ครับก็บอกว่า
คือถ้าไม่จัดการเรื่องความกลัวเนี่ยภาระทั้งหมดมันจะไปแย่งเตียง
อืม
ประเด็นคือตอนนี้มันแย่งเตียงเตียงมันสีเขียวเนี่ยมันล้นไปสีเหลืองสีแดงแล้ว
อืม อืมอืมอืม
อืม
ใช่ไหมแล้วสีเขียวเนี่ยมันไม่จำเป็น
อืม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็ HI รักษาที่บ้านได้
อืม
แล้วระยะยาวระยะหนึ่ง HI ก็อาจจะต้องค่อยๆลด
อืมอืมอืม
ครับ ครับ อ๋อตอนโอเคแต่ว่าอย่างนี้คนมันจะยิ่งกังวลไหมฮะหรือว่าถ้าไม่มีมันก็จะยิ่งรู้สึกว่าโอเคเป็นปกติแล้วแล้วก็พร้อมที่ใช้ชีวิตปกติแต่พอใช้ชีวิตปกติมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมาตามมาอีกว่า
อืม
มันเพราะถ้าตัวเลขมันขึ้นไปสูงจริงๆแล้วเนี่ยแล้วระบบสาธารณสุขมันจะรองรับได้ไหมเหมือนจะกลายเป็นเหมือนเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าพี่วัด
อืม
ก็คุณก็ไม่รู้ไง
อืม
เพราะว่าไม่รู้ว่าใครติดเชื้อบ้างยังไง
อืม
ครับ
ก็อยู่บ้านรักษาเป็นไอเจ็บคอก็อยู่บ้านรักษา
แต่ถ้าอาการหนักก็เข้าโรงพยาบาลก็จะเป็นเหมือนโรคไข้หวัดใหญ่สมัยก่อน
ก็อาการเมื่อมีอาการมันไม่ได้เป็นอาการฉุกเฉินนะฮะเอาเข้าจริงๆเนี่ยคุณจะ
อืม ครับ
หายใจติดขัดหรือว่าหายใจลำบากเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงขนาดฉุกเฉินนะคุณก็ยังมีเวลาที่จะไปเข้าโรงพยาบาลแต่ถึงตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลมันก็โล่งแล้วไงเพราะคนป่วยสีเขียวมันไม่ได้
ครับ
มันไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
เข้าไปโรงพยาบาล
มันแค่อยู่บ้านแล้วกินยาก็หายนะฮะ
อืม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 
คุณเลิกศักดิ์พัฒนชัยกุลสสจังหวัดเลยนะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะกล่าวว่า เพื่อไทยได้ร่วมกับพรรคฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรา152นะครับในเรื่องของพลังงาน อภิปรายนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้รับคำตอบจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้ชี้แจงเรื่องพลังงานให้ครบถ้วนจริงๆโดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่เขาจี้เนี่ยนะฮะก็คือการคืนเงินกองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน 20,000 กว่าล้านบาท แนะรัฐบาลเนี่ยให้รับมือปัญหาพลังงานล่วงหน้านะครับคือ point เนี่ยเขาทวงเงินว่า 20,000 กว่าล้าน 2087.42 ล้านบาทเนี่ยจากกองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานที่ถูกโอนไปเป็นรายได้รัฐบาล แต่ไม่เคยได้รับคำชี้แจงนะครับ คุณเลิศศักดิ์บอกว่าผมเองก็อภิปรายในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาดังนั้นพลเอกประยุทธ์บอกว่าตอบได้ทุกเรื่องก็ตอบเรื่องนี้ด้วย และช่วยตอบด้วยว่าจะนำมาคืนประชาชนเมื่อไหร่เพราะกองทุนเป็นเงินที่เก็บจากประชาชนผู้เติมน้ำมัน โอ้ดีแสดงว่า ไม่แต่ว่าการที่ท่านไม่ตอบแบบนี้เนี่ยนะฮะ
คือประเด็นนี้คุณพิชัยนฤทธพันธ์เมื่อวานเนี่ยก็พู
เมื่อวานมาคุยเหรอ
ดแล้วก็พูดว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมาย
ฮะฮะ
อืม
ไม่มีกฎหมายที่ให้เอาเงินกองทุนอนุรักษ์พลังงาน
อืม
ซึ่งมันมีจุดประสงค์เฉพาะ
ฮะ
เรื่องของการอนุรักษ์พลังงานไปใช้
ไปใช้
รัฐบาลเอาเข้าไปเป็นรายได้ของตัวเองเลย
อืม
ไม่แต่ที่ผ่านมานี่เขาทำมาตั้งแต่สมัยคสช.เนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วแต่ว่าแต่สมัยนี้มันทำเดี๋ยวโอเคเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดนายกไม่ตอบจะเกิดปัญหาอะไรไหมฮะ ก็เป็นแค่เรื่องของความมั่นใจจากประชาชน
ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจ
แค่นั้นเอง
ก็รอไป
ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรใช่ไหม
ฝ่ายค้านก็อาจจะต้องทำการบ้านว่ามันมีกรณีที่เข้าข่ายผิดกฎหมายได้หรือไม่
อืมอืม
โอเค ผมสั้นๆฮะนิดหนึ่งนะฮะ พาดหัวล่าสุดจาก BBC เนี่ยบอกว่าเซเลนสกี้เนี่ยพูดคำว่า we are defending Ukraine alone
อืม ใช่ก็ไม่ได้มีความช่วยเหลือจากนาโต้ซึ่งก็เพราะนาโต้ยังช่วยไม่ได้เพราะยูเครนยังไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้ มันก็ย้อนแย้งเพราะว่ากลุ่มที่เชียร์รัสเซียจะบอกว่าที่รัสเซียต้องถล่มยูเครนเพราะยูเครนจะมีฐานทัพนาโต้มาตั้งแต่ความจริงเหตุการณ์นั้นไม่มี
ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดคือที่สุดแล้วเนี่ย รัสเซียหาเรื่องบุกนาโตบุกยูเครนน่ะไม่มีอะไรอ่ะ ครับอืม
นี่เขาบอกว่าตาม BBC รายงานนะฮะบอกว่า fighting เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยมันใกล้เมืองหลวงกรุงเคียฟแล้วเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมยังไม่มั่นใจว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของทางภาคพื้นดินหรืออะไร
ใช่ ครับ
นะฮะโอเคเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเรามีข้อมูลเข้าข่าวสารข้อมูลล่าสุดเข้ามายังไงเราจะรายงานนะครับผ่านทางอาจารย์ซีโรจน์รายการตาสว่างหลังจากนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับครับ
เดี๋ยวโอเคผมว่าหมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป รับชมทางVoice Plaza ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่
อืม
Voice Plaza ก่อนที่ไปรายการตาสว่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ สวัสดีครับ
นิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมในยุคที่พวกเราอยู่กันตอนนี้นะครับยุคที่มีรัฐบาลแบบนี้นำพวกเราอยู่นะครับ
ปวดหัวขึ้นมาเลย
มีเรื่องใช่เลยครับมีเรื่องให้ปวดหัวได้ตลอดเวลาทุกวันทุกเวลาเลยครับ
ปวดหัวปวดใจแก้ยังไงดี
ที่รัฐบาลก่อขึ้นทุกวันนะฮะนี่เลยครับน้ำมันหอมระเหยจาก
ค่ะ
Voice นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรมาได้เลยครับที่ 021148114 นะครับกลิ่นเป็นยังไงบ้างครับพี่หมิง
ค่ะกลิ่นแรกเลยนะคะน้ำมันหอมระเหยออร์แกนิก almond oil ผลิตจาก essential oil แบบออร์แกนิก 100% นะคะวิธีการใช้เหมือนพิมเสนค่ะใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันแต่รับรองว่าไม่แสบตาเหมือนพิมเสนดังนั้นเวลากลิ้งลงไปเนี่ยมันจะไม่แสบ นอกจากไม่แสบแล้วยังช่วยบำรุงผิวด้วย
อ๋อเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลย
นี่ กลิ่นนี้นอกจากจะ สดชื่นแล้วมันยังช่วยในเรื่องของการให้หายใจปลอดโปร่งด้วยนะคะเพราะประกอบด้วยยูคาลิปตัส tea tree แล้วก็ lime ค่ะ
ต่อไปเลยนะครับกับกลิ่น Spring Time นี่เลยนะครับคุณผู้ชม
ยังไงซิ
Spring Time นะครับจากคอนเซปต์ท่านเด็ดดอกไม้ทิ้งจะยิ่งบานนะฮะกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นของการเรียกร้องประชาธิปไตยเนาะในยุคนี้เนาะที่ทุกคนเห็นข่าวจาก
ค่ะ
Voice มาอย่างดีกลิ่นนี้นะฮะจะเป็นกลิ่นที่รวมดอกไม้มาเลย
ค่ะ มันคลาย
มันคลายด้วยกลิ่นนะครับจาก rose geranium นะครับลาเวนเดอร์แล้วก็อีลังอีลังหรือว่ากระดังงานะครับ
ค่ะ สำหรับกลิ่นสุดท้ายนะคะกลิ่น We the People เราเหล่าประชาชน ฉันคือคนไทยฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ ดังนั้นกลิ่นนี้ก็จะรวมเอาผนึกกำลังเอาส้มทุกหมู่เหล่า มีเกรปฟรุตมี lime แล้วก็มี
เกรปฟรุต
tangerine แต่จะบอกน้องเต้ว่ามันไม่ใช่แบบส้มที่แบบสังเคราะห์อ่ะมันไม่ใช่แบบส้มที่ดมแล้วมึนหัวมันจะเป็นส้มที่สดชื่นอ่ะเต้ลองเต้ลองเต้ลอง
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
นะ อยากให้คุณผู้ชมลองคุณผู้ชมลองดูนะคะเอาจมูกมาใกล้ๆเวทีเอ้ยทีวีเอ้ยถูกแล้ว
มันสว่างมันสว่าง เอ้ย ถูกแล้ว
5 บาท 10 บาทอ่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะซื้อน้ำมันหอมระเหยนะครับสามารถโทรมาได้เลยที่ 021148114 นะครับหรือว่า shop.voicetv.co.th แล้วก็ช่องทางอื่นๆที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับผม
ค่ะ LINE @VoicePlaza ก็ได้นะคะสำหรับข่าวต่อไปเราจะมีอะไรมานำเสนออีกโปรดรอติดตามนะคะวันนี้ไปกันก่อน น้ำมันหอมระเหยไหนยังไงสิ
ยังไง มันหอมนะ
สดชื่นไปแล้วค่ะ
ไม่ไหวละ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 